สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาถึงตาของบิวอาชีพ Warliege สายปั่นแล้วนะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับของอาชีพ Warliege ที่เล่นง่ายนะครับ ฟาร์มสบาย ไม่ lag นะครับ เอฟเฟกต์น้อย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนชอบสายฟาร์ม สายเล่นชิวๆนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับค่า status นั้นนะครับ เราก็อัพ Strength ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับในส่วน option ที่เราต้องเน้นหนักนั้นก็คือ damage ทางกายภาพเป็นหลักเลยนะครับ ก็ควรทำให้ได้เยอะนะครับ เท่าที่จะทำได้ อันนี้ของผมก็ทำไปนะครับ 538% นะครับ ในส่วนพลังโจมตีก็สำคัญนะครับทำให้ได้เยอะๆของผมนะครับก็มีอยู่ 5,913 นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเปอร์เซ็นต์ cri นะครับ ของผมนั้นทำได้ถึง 100% ก็คือต้องติด cri ทุกครั้งนะครับ การที่เราติด cri นั้นนะครับ มันจะทำให้พันธะเดือดดาลของเรานะครับ ติดตลอดด้วยนะครับ ก็สามารถเก็บ stack พันธะเดือดดาลได้ถึง 50 นะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้เราจะพูดอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนความเสียหาย cri นะครับ ก็ทำให้ได้เยอะนะครับ ผมทำได้ 175.7% นะครับ ในส่วนหลักๆของ option นั้นนะครับ ที่สำคัญก็มีประมาณนี้เลยนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับไอเทมผูกชะตาสำหรับอันแรกนี้ก็เป็นโนวาโน้มถ่วงนะครับ ก็จะเอามาเพิ่ม damage ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการดูดมอนได้ด้วยนะครับ เวลาเราปั่นนะครับมอนด้านข้างก็จะโดนดูดเข้ามารวมกันนะครับ และอันต่อไปนะครับรวมศูนย์นะครับ อันนี้ก็เอามาเพิ่ม damage นะครับ เพิ่มได้ถึง 120% เลยนะครับ และอันต่อไปเข้าตัวนะครับ อันนี้ก็การประชิดนะครับ จะทำงาน 2 ครั้ง เราก็เอามาช่วยในการทำความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ และอันต่อไปนะครับถ่ายโอนพลังเวท อันนี้นะครับก็เอามาช่วยในการลดนะครับการใช้มานาลงถึง 50% ด้วยกันนะครับ แล้วจะทำการฟื้นฟูมานาให้ไวขึ้นอีกด้วยนะครับ อันต่อไปนะครับยอดสิงห์อันนี้ก็เอามาเพิ่มนะครับโบนัสความเสียหายทางกายภาพอีก 60% นะครับ และอันต่อไปอันนี้สำคัญจังหวะพิฆาตคุณจะได้รับเดือดดาลทุกครั้งที่ทำ critical ได้และเมื่อใช้ทักษะค่าเดือดดาลทั้งหมดนะครับจะไปเพิ่มความเสียหายจากทักษะของคุณ 5% ต่อแต้มและสามารถเก็บแต้มเดือดดาลนะครับได้ถึง 50 ครั้งก็เท่ากับว่านะครับถ้าเราคูณกันนะครับ5คูณ50 ก็ได้ 250% เลยนะครับ และอันต่อไปนะครับใส่ไม่ยั้งนะครับอันนี้ก็มีแค่2ชิ้นเท่านั้นนะครับเอามาเพิ่มความเสียหายต่อเนื่องอีก 50% อันต่อไปแผ่ไพศาลนะครับอันนี้ก็เอามาเพิ่มระยะของ skill ปั่นนะครับให้ใหญ่ขึ้นในส่วนของผมนี้นะครับใส่แค่2ชิ้นเท่านั้นนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับถ้าหากใครอยากได้ให้มันปั่นใหญ่กว่านี้นะครับก็เอาเป็น3ชิ้นไปเลยนะครับก็จะต้องลบนะครับใส่ไม่ยั้งออกไปแล้วก็เอามาเพิ่มให้กับแผ่ไพศาลกับทวิโนวานะครับแทนอย่างละ1นะครับมันก็จะครบทุกอย่างอย่างละ3นะครับ และในส่วนอันสุดท้ายนะครับทวิโนวาอันนี้ก็ การโจมตีแบบวงกว้างนะครับก็จะทำงาน2ครั้ง สำหรับในส่วนของไอเทมผูกชะตานะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับ และอันต่อไปนะครับการอัพ Apex นะครับ ในส่วน Apex ของผมจะอัพเป็น Strength 75 Dex 25 แล้วก็ Int 25 นะครับ ในส่วนต่อไปก็เป็นส่วนชุดสวมใส่ ก็มาเริ่มกันที่สร้อยกันก่อน สร้อยก็เป็นซุ้มประตูแห่งความขมขื่น จะเป็นแผลไพศาล ยอดสิงห์ถ่ายโอนพลังเวทนะครับในส่วน option ที่สำคัญนะครับก็จะมีโบนัสพลังโจมตีนะครับเปอร์เซ็นต์ cri ความเสียหาย cri นะครับพวกนี้มีให้เยอะนะครับจะดีมาก ในส่วนเอฟเฟกของสร้อยนี้ก็คือนะครับบ้าคลั่งของเราจะทับซ้อนได้3ครั้งถ้าเราลองสังเกตดูนะครับเวลาเรากดบ้าคลั่งนะครับมันจะขึ้นบนหัวเรา3อันนะครับ และในส่วนต่อไปเป็นส่วนแหวนนะครับ ก็ใส่เป็นแหวนพันธะแตกหักจะเป็นยอดสิงห์นะครับใส่ไม่ยั้งถ่ายโอนพลังเวทสำหรับในส่วนแหวนนี้ออฟที่สำคัญก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ cri นะครับความเสียหาย cri damage skill นะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วใส่ชิปนะครับเป็นพวกฮิวเลือดไว้นะครับในส่วนเอฟเฟกของแหวนก็คือเมื่อเรานะครับทำความเสียหายทางกายภาพต่อเป้าหมายป้องกันของเป้าหมายนะครับจะโดนลดลง300มันก็จะทำให้เป้าหมายนั้นอ่อนแอลงนะครับ ส่วนต่อไปรองเท้านะครับก็ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบไร้เงา เป็นทวิโนวาถ่ายโอนพลังเวท จังหวะพิฆาตสำหรับในส่วนพันธะพิเศษคือพันธะที่3นะครับมันจะเป็นจังหวะพิฆาตอันนี้นะครับจะออกแค่ไอเทมผูกชะตาอันที่3เท่านั้นนะครับสำหรับไอเทมผูกชะตา2อันบนจะไม่ออกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นพันธะที่มาใหม่นะครับมันจะออกแค่ไอเทมผูกชะตาอันที่3เท่านั้นนะครับซึ่งได้มาจากการหลอมเผื่อใครนะครับที่ ไปทำการรีหาแล้วไม่เจอนะครับต้องบอกว่ามันออกแค่อันที่ 3 เท่านั้นนะครับ ในส่วนรองเท้านี้ก็เน้นนะครับเป็นความเสียหายทางกายภาพนะครับความเสียหายทั้งหมด โบนัสพลังโจมตีพวกนี้นะครับรองเท้านั้นก็จะใส่ชิปเป็นเปลี่ยนท่าทางและเอฟเฟกต์ของรองเท้านี้ก็คือนะครับจะได้รับรวดเร็วนะครับเมื่อใช้ทักษะใดก็ตามเราก็จะเอาไว้ใช้นะครับเวลาที่เราปั่นมันก็จะวิ่งไวขึ้นเป็นอย่างมากนะครับแล้วทำให้เราสามารถปั่นเคลียร์ map นะครับได้อย่างรวดเร็ว อันต่อไปนะครับก็เป็นส่วนหมวก จะเป็นหมวกของบิชอปนะครับก็จะเป็นใส่ไม่ยั้งทวิโนวาจังหวะพิฆาตในส่วนนี้นะครับก็เน้นเป็น op ของความเสียหายทางกายภาพความเสียหายทั้งหมดพลังโจมตีนะครับโบนัสพลังโจมตีแล้วใส่ชิปนะครับเป็นอำนาจใหญ่ยิ่งในส่วนเอฟเฟกต์ของหมวกนี้ก็จะเป็นนะครับเราจะได้รับการลดความเสียหายนะครับ 20% เมื่อไม่มีโล่และนะครับเมื่อมีโล่ก็จะได้รับโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ 50% อันนี้ดีมากนะครับช่วยในการเพิ่มความเสียหายได้เยอะมากนะครับ ต่อไปในส่วนเสื้อ ก็ใส่เป็นเสื้อเกราะของเทพอัศวินนะครับ มันจะเป็นชุดของเซตบอสเทพอัศวินเราจะไปทำการตีบอสเพื่อทำการ drop นะครับหรือว่าทำการ craft ที่ NPC ก็ได้นะครับในส่วนตรงนี้ก็จะใส่เป็นแผ่ไพศาลยอดสิงห์จังหวะพิฆาต ในส่วน op นะครับที่สำคัญก็จะมีความเสียหายทางกายภาพความเสียหายทั้งหมดโบนัสพลังโจมตีประมาณนี้นะครับ ในส่วนชิปนะครับก็ใส่เป็นลมหมุนมรณะ เอฟเฟกต์ของเสื้อนี้นะครับจะช่วยโจมตีระยะประชิดนะครับมีโอกาส 16% ที่จะใช้กระแทกนะครับการโจมตีนะครับจะเพิ่มความเสียหายพื้นฐานในส่วนของผมใส่เป็น2ชิ้นนะครับก็จะได้มาจากเสื้อ1ชิ้นนะครับแล้วก็ไอโดรอนอีก1นะครับก็จะได้2ชิ้นใน2ชิ้นนี้จะเพิ่มให้นะครับ 300% และจะเพิ่มความเสียหายวงกว้างอีกนะครับ 25% ก็คือว่าจะทำให้ skill ปั่นของเรามีขนาดที่กว้างขึ้นด้วยนะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับอาวุธนะครับ ก็ใส่เป็น Twilight Twin ก็จะเป็นประเภทดาบคู่ ใส่เป็นรวมศูนย์โนวาโน้มถ่วงแล้วเข้าตัวนะครับ ในส่วน op นะครับที่สำคัญก็จะมีความเสียหายทางกายภาพเป็นหลักๆเลยนะครับ ความเสียหายทั้งหมดพวกนี้ก็ดีเหมือนกัน ในส่วนชิปนะครับก็ใส่เป็นเข้าตัวเอฟเฟกต์ของอาวุธนี้ก็คือความเสียหายใดๆนะครับที่คุณสร้างกับศัตรูที่มีพลังชีวิตนะครับมากกว่า 70% จะเพิ่มขึ้นนะครับ 400% ก็คือว่าเราจะเน้นนะครับที่มอนที่มีเลือดเยอะๆนะครับก็จะโดนตีแรง และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นในส่วนของสวมใส่ของบิวนี้เลยนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการอัพ skill สำหรับการอัพ skill นั้นนะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับ ในส่วน skill ที่เป็นเลข 13 นะครับก็คือในส่วนที่มีการฝังชิปนะครับ และในส่วนต่อไปก็เป็นสเปคของ skill ปั่นนะครับ ผมก็จะทำการใส่ skill ตามนี้นะครับ ในส่วนความแรงนั้นนะครับก็จะอยู่ที่เลเวลของ skill ด้วยนะครับถ้าเราไม่ทำการอัพ skill เลยนะครับ damage ก็อาจจะเบา และในส่วนของการใส่ปุ่มลัดนั้นนะครับผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับ และในส่วนนี้ก็เป็นส่วนของการฝังชิปนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นไอโดลอน ก็จะใส่เป็นบอส3ตัวนี้นะครับ ที่สำคัญต้องใส่นะครับคือบอสตัวกลางเทพอัศวินตัวนี้นะครับส่วนตัวซ้ายกับตัวขวาถ้าใครไม่มีก็ใส่เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ และในส่วนนี้ก็เป็นส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับก็ใส่เป็นมังกรตัวนี้ ก็จะช่วยเพิ่มความเสียหายทางกายภาพอีกนะครับ 12% และในส่วนของการกด skill นั้นนะครับเริ่มแรกนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนเป็นอาวุธที่2โดยอาวุธที่2นั้นนะครับจะใส่เป็นอาวุธของบอสปรมาจารย์ไว้นะครับเมื่อทำการใส่แล้วนะครับก็ทำการเปลี่ยนเป็นอาวุธที่1นะครับ แล้วก็ทำการกด skill เรียงไปได้เลยนะครับก็จะทำการปั่นรัวๆนะครับ สำหรับในรอบแรกนั้น damage อาจจะยังน้อยอยู่นะครับเพราะว่าเราจะทำการเก็บ stack ของเดือดดาลไว้ก่อนนะครับเก็บให้ได้ครบถึง50ตามตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการตีอีกรอบหนึ่งนะครับโดยทำการทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ในสำหรับรอบนี้เราจะทำการปั่นเข้าไปนะครับจะเห็นว่านะครับรอบนี้ damage จะพุ่งแรงมากเพราะว่า stack ของเดือดดาลที่เราเก็บไว้นะครับจะเพิ่ม damage ให้เราได้ถึง 250% เลยนะครับ damage ที่ทำได้นะครับก็พุ่งไปเป็นพันล้านเลยนะครับแต่สำหรับในส่วนนี้เป็นแค่การ test damage เท่านั้นนะครับ ในส่วนของการฟาร์มจริงๆเราไม่ได้ทำแบบนี้ ในการฟาร์มนั้นนะครับก็แค่ทำการ กดขยายร่างให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ทำการกดปั่นค้างไว้แค่นั้นเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับมอนก็หายไปแล้วแถมยังสามารถนะครับทำลายสิ่งก่อสร้างต่างๆที่อยู่ภายใน map ได้อีกด้วยนะครับ ทั้งมอนทั้งสิ่งกีดขวางทั้งอะไรต่างๆหายไปหมดนะครับ มันเหมาะสำหรับการฟาร์มนะครับใน map สุสานเฮาเซียนตรงนี้ก็เหมาะมากนะครับเพราะว่าเราสามารถขุดมอนที่เป็นโครงกระดูกขึ้นมาจากหลุมศพได้ด้วยนะครับมันจะทำให้เราสามารถหาของหรือฟาร์มของ ฟาร์มหินนะครับต่างๆได้เยอะมาก ก็หมุนไปที่ไหนนะครับก็หายเรียบที่นั่น สำหรับสายนี้นะครับสายฟาร์มนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเอฟเฟกต์ก็ไม่เยอะนะครับไม่ lag แถมในการฆ่าบอสก็ไม่ยากนะครับ ปั่นแป๊บเดียวนะครับบอสก็ตายแล้ว สำหรับใครนะครับที่ชอบสายฟาร์มของแบบสบายๆชิลๆนะครับก็แนะนำ Warliege สายปั่นได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นอีกสายหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งอีกบิวหนึ่งนะครับที่เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้นะครับไปแก้ไขไปปรับปรุงนะครับ ให้เหมาะกับตัวเองได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก็ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ